หลังจากที่เราล็อกอิน เข้าสู่ระบบ One Drive แล้วนะครับ เรา สมมติว่าตอนนี้เราจะแชร์ ไฟล์เอกสาร Word นะครับไป ให้เพื่อนเรานะครับ ก็ให้เราไปที่โฟลเดอร์ของไฟล์นั้นนะครับ กรณีนี้นะครับผมจะอยากจะแชร์ไฟล์นี้ที่ชื่อว่า test share doc เนี่ยนะครับผม ไปให้เพื่อนของผมนะครับ เรามาดูครับก็ให้เราคลิกขวา ที่ไฟล์นั้นๆก็ได้นะครับแล้วก็เลือกแชร์ หรือว่า มาคลิกที่ลูกศรที่เครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ไปที่ แชร์นะครับก็ได้เหมือนกันนี่เป็นหัวข้อเดียวกันนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะถนัดแบบคลิกขวานะครับผมไปคลิกขวาก่อนแล้วกัน คลิกขวาแล้วก็เลือกแชร์นะครับ มันก็จะมี หัวข้อให้เลือกนะครับ ว่าเราอยากจะแชร์ ให้กับเพื่อนทุกๆคนที่มีลิงก์นี้สามารถเปิดได้ นะครับหรือว่าเราจะเลือกแค่แบบบางคนก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะแชร์ให้ แต่ทีนี้ผมจะพูดในหัวข้อ everyone with the link นะครับก็คือว่าใครก็ได้ที่มี ลิงก์เนี้ยสามารถเปิดไฟล์เอกสารนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถแก้ไขเอกสารได้ด้วย ครับทีนี้ผมก็จะใส่อีเมลเพื่อนลงไปนะครับ นี่นะครับพอเราพิมพ์อีเมลของเพื่อนเราปุ๊บขึ้นมาเราก็ให้คลิกเลือกครับ แล้วก็ลองกด send ดูเลยครับ โอเคเมื่อเราส่งไปแล้วเนี่ย ตัว ของ อีเมลของมันก็จะเข้าไปในอีเมลของเพื่อนเราที่เราใส่อีเมลไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะไปอยู่ที่ กล่องจดหมาย อีเมลทั้งหมดแล้วกัน นี่นะครับ ไฟล์ที่ผมส่งมาให้เพื่อนเมื่อกี้ก็จะมาตรงนี้นะครับ ก็มันก็คลิกลิงก์ เข้ามาครับก็จะมาปรากฏเป็น แบบนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะของไฟล์เอกสารที่เราแชร์มา ก็เพื่อนเราก็ทำการกด Open นี่นะครับ เพื่อนเข้ามาก็สามารถที่จะแก้ไข หรือพิมพ์งานต่อได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเพื่อนพิมพ์ต่อไปแล้ว มีการปิดก็จะเป็นการเซฟ การเซฟลง One Drive นะครับผม ทีนี้เราก็มาดูในหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการแชร์ แบบโดย เขาเรียกว่า copy link ไปนะครับ นี่ครับ ลองดูเมื่อกี้แชร์ไป หัวข้อเมื่อกี้ ผมมีการแชร์ แบบใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ผมให้เพื่อนคนนี้ แต่ว่ากรณีที่ผมอยากจะเอา ลิงก์เนี้ย เอาไป ส่งในรูปแบบอื่นที่ไม่ได้แบบส่งแบบอีเมลแบบนี้ผมก็ทำการ copy link นี้ไป copy link ไปเสร็จปุ๊บ ผมก็ เอาไป ใส่ในโปรแกรมแชท copy ไปในส่งไปในแชทก็ได้ในFacebook Messenger ใน Line ใน WeChat หรือว่า จะ copy ไปใส่ในเมลก็ได้สมมติผมจะเขียนอีเมลขึ้นมาใหม่ อย่างนี้นะฮะผมก็จะส่งถึงเพื่อนอีกคนนึง อย่างนี้นะครับ ก็เรื่องก็เป็น test share file One Drive อย่างนี้นะครับ ผมก็ทำการ เอาวางลิงก์ที่ copy มาเมื่อกี้นะฮะ ไปแล้วก็ทำการกดส่งไปเลย ครับส่งไปก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราที่ ได้รับ ลิงก์นี้นะฮะซึ่งส่งไปก็ทำการคลิกที่ลิงก์นี้ก็ได้ ก็จะเข้าไปถึง ตัวเนื้อไฟล์เอกสารที่เราได้ทำการแชร์ไว้เมื่อกี้เหมือนกันมีค่าเท่ากันนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเหมือนกัน เห็นไหมครับมันไม่ยากเลยนะครับ การแชร์ไฟล์หรือโฟลเดอร์นะครับ เราก็สามารถทำได้ แบบไม่ว่าจะเป็นการใส่อีเมลส่งอีเมลหาเพื่อนได้เลย หรือว่าเราจะ Copy link เนี้ยเพื่อจะไป แชร์ต่อในแอปพลิเคชันLine หรือว่าพวกMessenger ต่างๆ ได้หรือ แล้วก็ อันนี้เป็นการแชร์ไฟล์นะครับอย่างกรณีแบบผมจะแบบแชร์ โฟลเดอร์ ก็จะมีลักษณะ เหมือนกันนะครับโฟลเดอร์นี้ผมคลิกขวา ผมก็จะเลือกแชร์ เหมือนกันครับเราจะใส่เป็นอีเมลของเพื่อนก็ได้ หรือว่าเราจะ copy link เพื่อจะไปส่งให้เพื่อนก็ได้เหมือนกัน นะครับผม โอเคในหัวข้อแชร์นี้นะครับผมก็ จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ส่วนเทคนิคหรือการใช้งานหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวโปรดติดตาม EP ต่อไปนะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ detail หรือว่าเทคนิคต่างๆอะไรเงี้ยฮะขอให้ทุกท่านติดตามรับชม EP ต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ